เป็นไงอะอย่าให้พี่เอาจริง แต่สายสกอร์สูงคงไม่ถูกใจสิ่งนี้นะครับ ในวันนี้ก็จะคุยก่อนเกม NBA Playoff รอบที่ 2 เหมือนเดิม พรุ่งนี้ก็จะมี 2 คู่ รายละเอียดเราไปคุยกันในคลิปดีกว่าครับ ไปกันเลยดีกว่า let's go สวัสดีครับ พบกับ ABA Non-Stop ครับ วันนี้เราจะมาคุยก่อนเกมกันยังอยู่กับคุยก่อนเกม NBA Playoff รอบ Conference Semifinal นะครับ โปรแกรมทั้งหมดก็จะมี Philadelphia 76ers ไปเยือน Atlanta Hawks และ Phoenix Suns ไปเยือน Denver Nuggets น่าดูทั้งคู่เลย เรามาแวะอัปเดตผลการแข่งขันกันสักเล็กน้อยครับ คู่แรกเป็น Brooklyn Nets ไปเยือน Milwaukee Bucks เหมือนพลพรรคยานิสจะไม่ยอมแพ้ให้ซีรีส์นี้ง่ายๆแน่นอน เริ่มเกมมาเจ้าบ้านออกสตาร์ทได้ดีกว่า run ชุดใหญ่ใส่เนสด้วยความแม่นระดับ 57% ใน quarter แรก แต่ Big Three ก็ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันครับ เหลือ Big Two แล้วนี่หว่า เจมส์ฮาร์เดนไม่ได้ลง บรูคลินเนสก็มาเร่งเครื่องบ้าง จนไล่ตามทันและก็สูสีจนจบเกมเลยครับ เกือบไม่รอดเหมือนกัน Milwaukee Bucks จบเกม Milwaukee Bucks เปิดบ้านเอาชนะบรูคลินเนสได้สำเร็จด้วยสกอร์ 86-83 ตีไข่แตกซีรีส์ได้สำเร็จ 2-1 เกม และอีกคู่ Los Angeles Clippers ไปเยือน Utah Jazz ในเกมที่ 2 เกมนี้ Utah Jazz เล่นได้เนียนกว่าเกมที่แล้วครับ โดยเฉพาะความแม่นทั้ง 2 และ 3 คะแนน เลยทำให้ Jazz ขึ้นนำ Clipper ตลอดทั้งเกม แต่ก็มีบางช่วงได้หวาดเสียวเหมือนกัน ทาง Jazz ได้ความร้อนแรงของโดโนแวนมิเชลกดไป 37 แต้ม และจอร์แดนคลาร์กสันทำไปได้ 24 แต้ม และเกมนี้เซนเตอร์ตัวเก่งของแจ๊สรูดี้โกแบร์ rebound คนเดียวไปถึง 20 ลูก เก็บกินเรียบคนเดียวเลย ทางด้านผลงานของคลิปเปอร์ได้เรจี้แจ็กสันเกมนี้กดไป 29 แต้ม และพอจอชมีแต้มวะ ลืม
2 hours later.
และพอจอชมี 27 แต้ม คือคลิปเปอร์เร่งเครื่องมาจนบางช่วงไล่ตามทัน แต่ก็โดนทีเด็ด 3 คะแนนของยูทาห์แจ๊สไล่ห่างออกไปอีกครับ จบเกมยูทาห์แจ๊สย้ำแค้นได้เป็นเกมที่ 2 ด้วยสกอร์ 117-111 ขึ้นนำซีรีส์ที่ 2-0 เกม คุยหลังเกมก็ประมาณนี้ครับผม สั้นๆพอ เพราะวันนี้เราจะคุยกัน 2 คู่ เดี๋ยวคลิปมันจะดึกกว่าเดิม เราไปคุยก่อนเกมกัน แต่ก่อนจะไปรับชมโปรดอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคุยก่อนเกม ที่จะนำคู่เด็ดๆคู่เดือดๆมาคุยมาวิเคราะห์กันทุกวันก่อนเกมนะครับ คุยก่อนเกมคู่แรก Atlanta Hawks เปิด State Farm Arena รับการมาเยือนของ Philadelphia 76ers เวลา 6 โมงครึ่ง การที่ Hawks ขโมยเกมในบ้าน Sixers มาได้เกมหนึ่งมันมีผลมากๆเลยนะครับ จากซีรีส์ที่โดนนำ2-0 กับเสมอกัน 1-1 กำลังใจมันคนละเรื่องเลยครับ จากที่หลายๆสื่อมองว่า Hawks เป็นรองอยู่หลายขุม ไม่ใช่แค่สื่ออะกูด้วย ตอนนี้ Hawks มีเกมรุกที่น่ากลัว ไม่ได้เป็นรอง Sixer ขนาดนั้นแล้วนะครับ แต่คนที่ทำให้ Sixer แข็งแกร่งขนาดนี้คือผู้ชายคนนี้เลยครับ โจเอล Embiid ไม่ว่าจะเป็นเกมที่ชนะหรือแพ้ Embiid ก็เป็น scoring leader ของทั้ง 2 เกมเลยครับ แต่สถานะของเขายังไม่ชัดเจนว่าเกมนี้จะได้ลงเล่นหรือเปล่า เพราะ Embiid ก็ยังมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า เป็นอาการบาดเจ็บที่ยังคอยรบกวนแกอยู่นะครับ ถ้าได้ลงเล่นแล้วไม่เต็มร้อย หรือลงแล้วบาดเจ็บซ้ำ ไม่ว่าข้อไหนก็เป็นผลเสียต่อทีมทั้งนั้น แต่นอกจาก Embiid ผู้เล่นตัวหลักคนอื่นพร้อมทั้งหมด นำโดย point guard ร่างยักษ์ของทีมเบนซิมมอน โทเบอาร์ตแฮร์ริสในตำแหน่ง power forward แดนนี่กรีนในตำแหน่ง small forward เซธเคอรีในตำแหน่ง shooting guard ทีมโดยรวมก็พร้อมนะครับ หลักๆเลยก็คือดูอาการบาดเจ็บของโจเอล Embiid แค่คนเดียว และด้านความพร้อมก่อนเกมของ Atlanta Hawks ถ้าไม่นับผู้เล่นที่บาดเจ็บยาว ทุกคนพร้อม นำทัพโดยเทรยัง ช่วงนี้เล่นได้โดดเด่นมากๆเลยครับ บอดดานบอดดานโนวิชในตำแหน่ง shooting guard จอห์นคอลลินในตำแหน่ง power forward และคลินต์คาเปล่าในตำแหน่งเซนเตอร์ สองคนนี้ต้องมารับมือกับโจเอล Embiid เหนื่อยแทนเลยครับ เกมที่แล้วได้โซโลมอนฮิลออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แต่ก็ได้ลงเล่นไม่กี่นาทีนะครับ เหมือนเกมรับจะโดนเจาะทางแกอยู่บ่อยพอสมควร โค้ชเนทแมมิแลนเลยถอดแกออก ไม่รู้ว่าเกมหน้าจะได้ลงเป็นตัวจริงหรือเปล่า ความพร้อมก่อนเกมของทั้งคู่เหมือนซิกเซอร์จะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บของโจเอล Embiid แต่ถ้า Embiid ได้ลงเล่นก็ไม่น่าใช่ปัญหาของซิกเซอร์ในเกมนี้ครับ เพราะเกมที่แล้ว Hawks ก็สู้ไม่ได้เลย มีแค่ทัพสำรองของ Hawks ที่ดูโดดเด่นกว่าฟันธงเลยแล้วกัน ซิกเซอร์เจอชัยไม่สนใจว่าเป็นบ้านของน้องเทรยัง ก่อนกดอย่าลืมเช็คตัวผู้เล่นด้วยนะครับ คุยก่อนเกมคู่ที่ 2 เราไปกันที่บอลอารีนาบ้านของเดนเวอร์นักเก็ตส์รับการมาเยือนของ Phoenix Suns เวลา 9 โมง ตำแหน่ง MVP ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ เกมที่แล้วโดน Phoenix Suns ทุบเละตุ้มเป๊ะ แต่เซนเตอร์ชาวเซอร์เบียนิโคลาโยกิชก็เล่นได้ดีที่สุดในทีมแล้วนะครับ มี 24 แต้ม 13 รีบาวด์และข่าวดีของเดนเวอร์นักเก็ตในเกมนี้ คือได้วิลบาร์ตันหนึ่งในตัวทำแต้มกลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้ว เกมที่แล้วลงเล่นไป 16 นาที ก็ถือว่าวอร์มร่างกายไปนะครับ แต่มีข่าวดีก็ต้องมีข่าวร้ายครับผม Denver Nuggets ยังต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บของผู้เล่นตัวหลักไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์ ไม่รู้เพราะว่าเกมที่แล้วฝืนลงเล่น ผลงานเลยดูไม่ค่อยดีหรือเปล่านะครับ เกมที่แล้วยิงลงแค่ 23% เท่านั้น ผู้เล่นของ Denver Nuggets ดูไม่เต็มร้อยสักทีนะ แต่นอกจากเจ้าหนูพอตเตอร์ นอกนั้นก็พร้อม นำทัพโดย MVP นิโคลาโยกิชในตำแหน่งเซนเตอร์ แอรอน กอร์ดอนในตำแหน่ง power forward ฟาคุนโด คาปาโซในตำแหน่ง point guard และออสติน ริเวอร์ในตำแหน่ง point guard เช่นกัน ส่วนความพร้อมก่อนเกมของผู้มาเยือน Phoenix Suns ไม่มีใครเจ็บป่วยเลยครับ ทุกคนพร้อมทั้งหมด นำทัพโดย Floor General Chris Paul ตัวทำแต้มหลักของทีมเดวิน บุ๊กเกอร์ เซนเตอร์ตัวเก่งของทีมเดอังเดเอตัน ไมเคิล บิดเจสในตำแหน่ง small forward และเจ คราวเดอร์ในตำแหน่ง power forward line up 5 ตัวจริงโคตรจะลงตัว นี่ผมมองไปถึงรอบต่อไปที่ชิงแชมป์สายกับยูทาห์แจ๊สแล้วนะ แต่ไม่อยากออกตัวแรงเดี๋ยว diff กลับมาที่เกมนี้ก่อน ไม่รู้ว่าการที่นักเก็ตกลับมาเล่นในบ้านจะมีความได้เปรียบหรือเปล่านะครับ เพราะเกมที่แล้วที่พวกเขาเล่นในบ้าน เจอพอร์ตแลนด์เทรลเบเซอร์ แฟนๆชาวเดนเวอร์เข้าได้เพียง 54% เท่านั้น อาจจะไม่ได้เฮลั่นเท่าฟีนิกซ์ซันนะครับ แต่ก็คิดว่าเดนเวอร์คงจะชนะได้สักเกม คงไม่โดนฟีนิกซ์ซันกวาด 4-0 ง่ายๆหรอก มั้ง เดายากอะเกมนี้เดายากมากๆเลยครับ เชื่อใจ MVP แล้วกัน กลับมาเล่นในบ้านต้องไว้ลายเอาใจแฟนๆสักหน่อยเว้ย เอาฟันธง บิ๊กจ็อกเกอร์เผาฟีนิกซ์ซันคาบ้าน มึงจะเผาบ้านตัวเองเลยเหรอ และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ NBA Playoff มีคุยก่อนเกมกับหลังเกมทุกวันห้ามพลาดนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้เนื้อหาจัดเต็มแบบนี้โปรดอย่าลืมกด subscribe เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคุยก่อนเกม ที่จะนำคู่เด็ดๆคู่เดือดๆมาคุยมาวิเคราะห์กันทุกวันก่อนเกมนะครับ และคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ